เฮ้ย ปิดประตูปิดประตูเงียบเงียบเฮ้ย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 
ใจหนูตุบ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 
ต้องมาหาข้างในโอ้โหมี jump scare แล้วเราจะเอามือที่ไหนเปิด ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงยิงเฮ้ย
ไปค่ะหนู
เติมกระสุนเรียบร้อย
อุ้ยอุ้ยมีตรงนั้น ค่ะขอบคุณนะคะ
เป็นห้องทดลองอะไรบางอย่าง
หัวใจตุบตุบตุบเลย
เฮ้ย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  วันนี้ครับมาอยู่ที่ซีคอนสแควร์ครับเราจะเข้าไปเล่นเกมกันด้านใน เป็นเกมยิงซอมบี้ให้ feel Resident Evil มากๆครับ ตอนนี้ผมกำลังเซตอุปกรณ์อยู่ด้านหน้านะ มีการนำชุดมาใส่นะครับ เป็นชุดป้องกันอะไรสักอย่าง ซึ่งทำให้เราดู
เรียวเลยค่ะ
เหมือนอะไรรู้ป่ะทุกคน เราดูเหมือน Resident Evil 2 มากเลยนะฮะตอนนี้ มากับใครน้องดาด้านะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เตรียมพร้อมมากค่ะ
โอ้โห วันนี้มาลุยด้วยกันนะครับ
แล้วก็มีพี่แขกรับเชิญอีกคนนึงนะคะพี่จินนี่สวัสดีค่ะ
โอ้ยทุกคนน่ากลัวว่ะ
โอ้โหแค่ด้านหน้าก็น่ากลัวขนลุกแล้วค่ะ
ขนลุก
ใช่ค่ะ
โอ้โหมาเต็ม ไม่หลุดเลยอ่ะ
ไม่หลุดเลยพี่จินนี่
โอ้โห นะฮะเดี๋ยวเราต้องไปดูเซตปืนกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่าข้างในเนี่ยจะลุ้นแล้วก็สนุกขนาดไหนค่ะทุกคนคะคือแค่ด้านนอกอะค่ะพี่จินนี่คะก็เสมือนจริงมากๆเลยพี่เขาแบบทั้งการแต่งตัวการแต่งหน้านี่โอ้โหเสียงด้วยพี่จินนี่โอ้โห
ครับ มาเต็มจริงนะครับทุกคน
มาเต็มมากค่ะ โอ้โห เสียงประมาณนี้มากเลยค่ะ มีแอนนาเบลไหมคะ
โอ้ my god
โอ้โห
ดาด้าหนีเข้าไปแล้ว
ไปค่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเรารีบเข้ามาด้านในก่อนค่ะ
หนีเข้าไปหนีเข้าไป โอ้น่ากลัวมาก
อุ้ย
เราอยู่ใน safe zone แล้วทุกคนตอนนี้นะ
อันนี้เป็นห้องเกี่ยวกับทดลองใช่ไหมคะพี่จินนี่คะ
ใช่ครับ โอ้ my god ว้าว น่ากลัวมากทุกคน
เริ่มปฏิบัติการ The Final Ring ในอีก 5 ขอให้พวกคุณโชค
Mission อีกรอบนึงนะครับ
เรามารับภารกิจกันก่อน
ค่ะ
mission แรกในห้องแรกนะครับ ให้อ่านหลังจากนั้นห้องถัดไปนะครับ
ครับผม
ในกรณีฉุกเฉินนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวกดปุ่มนี้ค้างไว้พูดแล้วก็วาง
ครับ
ขอหนึ่งคนแท่นยังไม่ได้ใช้ครับถือไว้
อ่ะ น้องดาด้าครับจัดการ
ถ้าเวลาหิวข้าวอะไรคือใช้บอลนี้ได้ใช่ไหมคะอ๋อไม่ได้ค่ะ
ไม่ใช่
พร้อมไหมครับ ที่เหลือจับปืนได้เลยครับแต่ผมสาธิตการใช้ปืน
เข้ามาแบบ feel แบบน่ากลัวมากปืนยิงซอมบี้นะทุกคน
โอ้โห
นะฮะเลือกเอาหนึ่งอัน
คือเสมือนจริงเหมือนในเกมมากเลยพี่จินนี่
ใช่ครับทุกคน อะไรกันนี่อะไรกันได้นะครับโอ้โห
เป็นแบบเดียวกันหมดเลยใช่ไหมคะ
เหมือนกันหมดเลย
อ๋อ
ปุ่มเปิดปืนอยู่ตรงนี้นะครับ
อันไหนแรงสุดคะ
ดันขึ้น
ให้ไฟตรงกลางเป็นสีน้ำเงินค่ะ
เมื่อไฟ standby เป็นสีน้ำเงินคือพร้อมยิงนะครับลองยิงเป้าที่อยู่หลังผมได้เลย
ค่ะ
สีแดงคือซอมบี้ยังไม่ตายนะครับ ยิงไปเรื่อยๆ จนกว่าสีน้ำเงินจะกระพริบ
เฮ้ยทุกคน FPS ชัดๆ
กรณีนี้คือซอมบี้ตายนะครับ
เออของด้ายิงไม่เป็นน้ำเงินเลยอ๋อ
อ๋อ
ขอให้ทุกคนสังเกตตรงหลังปืนนิดนึง
ค่ะ
ให้เลขด้านหลังปืนนะครับ มองเลขด้านหลังเลขเดียว
ค่ะ
นี่คือจำนวน
ครับ
ตรงเลขด้านหลังนะคะ
กระสุนครับทั้งหมดจะมี 9 นัดเมื่อเรายิง
เอ้า
อ๋อ
กระสุนจะหมดใช่ไหมครับ
ครับ
วิธีการ reload ให้นำฝ่ามือ ตบไปที่ท้ายปืน
reload
เฮ้ย99แล้ว
อ่า
นี่ตรงข้างครับ
สุดมากค่ะ
มันแน่พะยะค่ะบอกเลย
ชอบมากค่ะเกมแนวนี้ค่ะ
เป็นการ reload กระสุนยิงได้ไม่อั้นเลยนะครับ
ค่ะ
ลีออนใหม่อีกแล้ววันนี้
พอเข้าใจวิธีการ ใช้ปืนเบื้องต้นนะครับ
Call of Duty พร้อมค่ะ
เข้าใจแล้วทุกคนวางปืนครับ
ครับผม
ค่ะ
ปืนต้องไปหาเองข้างในนะครับ
โอ้โห
เอาจริงเหรอ
ปืนคือหาเองทุกคน เอาแล้ว
Resident Evil ชัดๆทุกคน
เดี๋ยวฟัง
คือต้องไปหา
กฎเพิ่มเติมนะครับ
ปืนดับหน้าเลยนะคะพี่จิน
พร้อมแล้วใช่ไหมเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะ
พร้อมยัง ยังไม่รู้ตัวเองเลย
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมค่ะ
พร้อมกันยังครับทุกท่าน
พร้อมนะครับ
เราเป็นทีมเดียวกันแล้วนะฮะวันนี้
ค่ะ โอ้โห
มากันครบนะฮะ สำหรับ5ท่านวันนี้เราจะตะลุยเข้าไปในดินแดนที่ต้องบอกกันว่าสนธยาสุดๆ
แค่ประตูด้านหน้าก็ใช่ค่ะ ด้านหน้าก็น่ากลัวแล้วค่ะ
น่ากลัวว่ะทุกคน
พร้อมนะครับ mission แรกทำอะไรครับจำได้ไหม
ครับผม หา
หาปืนใช่ไหมคะหรือว่า
ใช่สับสน
โอ้
เกือบไม่รอดนะ
เกือบไม่รอดตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ
ไม่รอดเนี่ย EP แรกแล้วทุกคน
พร้อมนะครับ พร้อมแล้ว ครับ
Chapter 1เตรียมตัวทุกคน
เชิญครับ
อุ้ย หนูโอ้โหพี่จินนี่
โอ้โห มองอะไรไม่เห็นเลยทุกคน
เสมือนจริงมากเลยอะค่ะ
เฮ้ยคือแบบ อะไรกันวะเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหมี jump scare ด้วย มี jump scare ทุกคน
นี่ยังไม่เข้าไปด้านในเลยนะคะเนี่ย
นี่ มีรอยล่องรอยเลือด เราต้องตาม
ให้
จุดนี้เข้าไปนะทุกคน
พี่เปิดก่อนเลยค่ะ
เอาไงดี
เฮ้ย
เปิดนะ
เอาเลยพี่หลักครับหลัก
ไป
ไปค่ะหนู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮึบฮึบฮึบโอ้โหเฮ้ยทุกคน
วิ
เฮ้ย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  อะไรวะ อะไรวะ นี่ไง เราเจออะไรบางอย่าง
ยกขึ้น
นะฮะเราจะมาดู
ลุ้นทุกก้าวเลยค่ะ
เรามีกระสุนอยู่ในนี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
อุ้ย
มีปืนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับทุกคน
ค่ะพี่จินนี่ค่ะ
จริง
เราเปิดขึ้นได้เลยใช่ไหมคะ
จริงๆมีสิ่งต่างๆให้เราส่วน
นี่
เอาคันเอาขึ้นก่อนเลยครับ
เฮ้ยเราเจอ item เราเจอ item
เอาไอ้โอ้ได้
item เฮ้ย
อุ้ยเราเจอปืนหนึ่งกระบอกอุ้ย
แล้วไปกันต้องหลายคน
นี่พี่จินนี่
เฮ้ยนี่เจอ item แล้ว
อ้าวโอเคค่ะ
หา item ก่อน ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยทุกคน นี่ฮะทุกคน เราต้องหาปืนกันก่อน
พี่มีปืนหรือยัง
ต้องบอกว่า
เอาปืนให้ พี่คะ
เราเข้ามาเนี่ย
ได้ปืน
เขาไม่มีปืนให้ต้องมาหาข้างใน
ได้ค่ะ อย่างนั้นเอาสองอันได้ใช่ไหมคะ พี่เจนนี่มาค่ะสองอัน
เฮ้ย โอ้โห Tomb Raider
หนูเปิดคัทเอาท์ได้เลยใช่ไหมคะ ให้พี่จินนี่เปิดดีกว่าค่ะ
เอาล่ะ แล้วเราจะเอามือที่ไหนเปิด
หนูเต็มสองกระบอกเลยค่ะ
อันนี้ก็สองกระบอก อันนี้ก็ถือกล้องอยู่ มา
เดี๋ยวให้พี่ๆเปิดดีกว่า
มาเลยครับ
ค่ะ
ฮึบเปิดดึงปุ๊บตัวใครตัวมัน เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ดู
เฮ้ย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  My God
เฮ้ย
ระวังซอมบี้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วจะยิงยังไงวะเนี่ย
พี่จินนี่
เฮ้ยเฮ้ยยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราสอยไปหนึ่งตัวแล้วทุกคนสองตัวแล้วนะเฮ้ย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 อันนี้คือเราสอยแล้วจะเป็นสีน้ำเงิน
อุ้ย
เฮ้ยมีอีกตัวเหรอโอ้โหทุกคนโคตรร้อนเลย
ร้อนมากพี่จินนี่อุ้ยมือ
นี่ฮะ อันนี้คือ
เสมือนจริงมากๆเลยอะค่ะ
โอ้ยน่ากลัวว่ะ น่ากลัวจริง
อุ้ยอุ้ยมีตรงนั้นค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไหน complete เป็นหนึ่งจุดนะครับ complete เป็นหนึ่งจุด เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซอมบี้สองตัวตอนนี้โดนเราจัดกันเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ น่ากลัว ไปต่อไปต่อ
อุ้ย
เอด้าวองอยู่ไหน
หนูอยู่นี่ค่ะ
รอพี่ด้วย
ได้ค่ะพี่จินนี่อุ้ย
เฮ้ยยิงไม่ทันทุกคนยิงไม่ทัน ไปครับ ไปครับไปหนึ่งสองดันแม่งมือตื่นเลย ใครจะยิงจากตรงนี้ยิงเลยนะครับไปแล้วหนึ่งครับ ไปแล้วหนึ่งเฮ้ยหลัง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 เข้าเข้าเร็วเร็วเร็วปิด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 แล้วปิดปิดปิดประตูปิดประตูโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนึงเงียบเงียบเงียบเฮ้ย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 ตายยังวะตายแล้วตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวก่อนกระสุนเติม magazine
หัวใจตุบตุบตุบเลย
มี jump scare ด้วย เอาล่ะปริศนาครับตอนนี้เราเจอปริศนาแล้วได้ไหมได้ เหงื่อพลักแล้วตอนนี้ มีอะไรไหม ไม่มีครับ ไป แล้วนี่อะไรวะเนี่ยมวย
โอ้ยตกใจ หนูชอบมากเลยพี่จินนี่โอ้ยหนูลุ้นทุกจุดเลยอุ้ยเสียงมวยค่ะพี่จินนี่คะ
เฮ้ยเหมือนผีมวย
เสียงเหมือนมวยเลยค่ะ
ผีมวย
โอ้ หนู
เฮ้ย เฮ้ยมีขาด้วย
โอ้โหมีขาด้วย พี่จินนี่ใจหนูตุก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 ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วค่ะ
เฮ้ยใครอยู่ข้างบนอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย ซอมบี้
โอ้
เราต้องข้ามไป
อุ้ย เราต้องเดินข้ามอันนี้เหรอคะ โอ้โห
เอาใครเป็นผู้กล้าน้องดาด้าก่อน Lady First
โอ้โห ขาหนูเริ่มก้าวไม่ออกแล้วค่ะ
mission นี้ครับทุกคนเราต้อง ข้ามสนามมวยไปนะฮะ
อุ้ย
ซึ่งสนามมวยเราจะเจอกับซอมบี้อยู่ข้างบนด้วย
ไปค่ะไปด้วยกันค่ะได้นะคะ ต้องรำมวยด้วยเลย
ลำมวยทำไมล่ะลูก
ได้ไหมคะ
ข้ามข้ามข้าม
ได้ไหมคะ
คือไม่รู้จะแนวไหนไงตอนนี้
โอ้ยพี่จินนี่ได้ไหมคะพี่จินนี่
เอามาข้ามข้าม
ฮึบอย่า ฮึบ
เฮ้ยระวัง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 
ได้ไหมคะ
รัวเลยทุกคน รัวรัวรัว เฮ้ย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 ระวังครับระวัง ไปหนึ่ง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 เฮ้ย รีบข้ามเร็วรีบข้าม รีบข้ามเร็วรีบข้าม ขาไม่ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงแล้วยิงยิงยิง โอ้โหทุกคน โอ้โห ได้ไหม
ขาไม่ไป
ยังไม่ตายตัวนี้ยังไม่ตายยิงเร็ว ช่วยกันยิงช่วยกันยิง
โอ้ยใจหายใจคว่ำ
โอเคเรียบร้อยหมดระวังนะตัวไหนยังไม่แดงตัวนี้แดงยังเฮ้ยตัวนี้ยังแดงอยู่ ยังมีชีวิตอยู่ มัน
มันมากค่ะตุบๆๆแล้วค่ะ
มีอะไรหล่นไหม
อ๋อไม่ครับ
ครับผม
ป้ายเขาเฉยๆ
อ๋อ
เอ้า
นี่ฮะเราเติมกระสุนเรียบร้อย
ขอบคุณนะคะค่ะ
ปืนสองกระบอกไม่ได้ช่วยอะไรเลย ขาเดินก้าวไม่ออก
ขาเดินก้าว
เฮ้ยทุกคน เรามาเจอเทปแปะไว้ แต่ว่าเราต้องไปทางนี้ ทางนี้ไม่ใช่ ทุกคนครับ ถ้าทุกคนเข้ามาเองนะ ผมจะให้ดู feel นะฮะ ปาบเข้าไป นี่ฮะจะมีเป็นแสงเลเซอร์แบบนี้ครับทุกคน อันนี้คือหลบแสงเลเซอร์เหรอ
โอ้โห
เวรแล้วไง ทุกคนเห็นแสงเลเซอร์ไหมฮะ เฮ้ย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 ทุกคนเห็นแสงเลเซอร์ไหม นี่ฮะมีแสงเลเซอร์ตัดผ่านนะครับ เราต้องหลบนะก้าวข้ามด้วยนะฮะ เฮ้ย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 ยิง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 
หนูหมดสภาพเลยพี่
ใจเย็นใจเย็น
หมดสภาพเลยค่ะ
ขอใส่ magazine ก่อน ขอใส่ magazine ก่อน โอ้ย หายใจไม่ทั่วท้อง
ลุ้นทุกก้าวเลยค่ะ
สไลด์เฮ้ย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 
35อุ้ยมีเวลาจับด้วยค่ะ
เป็นเวลา33ด้วยทุกคน เราต้องหาอะไรตรงนี้
หาอะไรอันนี้
หาอะไรเร็ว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 หาเร็ว เขาให้หาอะไรอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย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  โอ้ยโดนลุมโดนลุมแล้วยิงยิงรัวยิงรัวยิงรัว ยิงรัว เล็งเล็งไปเล็งไปเล็งไปเร็ว โอเค โอเค โอ้ยหาเจอไหม หาเจอไหม แล้วไงต่อแล้วไงต่อ โอ้โหนี่เป็นห้องทดลองอะไรบางอย่างครับทุกคน นี่ฮะ
โอ้โห โอ้โหเลือดสาดกระจายมากเลยค่ะเป็นห้องแนวอะไรอะคะพี่จินนี่เป็น
เลือดสาดกระจาย เหมือนโรงพยาบาลร้างเลย
ทันตกรรมใช่ไหมคะหรือว่า
ใช่ น่าจะเป็นห้องผ่าตัดครับ
อ๋อ
เนี่ย นี่ฮะเมื่อกี้เราจัดการฝูงซอมบี้นะฮะ
สนุกมากค่ะ
แล้วดูเหมือนว่าไวรัสยังคงอยู่ในร่างกายครับยังมีการกระดิกกระเดี่ยวอยู่
อุ้ยยังแดงอยู่เลยนะคะเนี่ย
ตัวนี้ยังแดงอยู่
อ๋อปืน
ไม่ใช่
ขอได้ไหมคะกระบอก
เรายิงปืนตกมาอีกกระบอกหนึ่งนะฮะใครสนใจไหม
อ๋อ
โอ้ยมีกระตุกมีกระตุก ยังไงต่อครับ อันนี้ป่ะ ไป
ว้ายน้อย
ล็อกเกอร์ โอเคฮะ น้องดาเป็นไงบ้าง
ใจ หายใจไม่ทั่วท้องเลยค่ะพี่
มันโคตร
มันมากค่ะ
มันโคตร เออ
สนุกมากค่ะ
หนูได้ใช้ไหมลูก
อ๋อไม่ได้ใช้เลยค่ะ
ไม่ เฮ้ยเฮ้ย มันมาก เลือด
มีเลือดให้กินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
มีเลือดให้กินด้วยทุกคนนะครับ เลือด เอาละทุกคนเราได้กินน้ำด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้นะ
เราได้กินเลือดก่อนออกมา
เอาล่ะนะครับน้องดาด้า
อันนี้เลยค่ะลาบปากเลยค่ะ
เป็นแดกคิวล่ากันวันหนึ่งนะวันนี้นะ
ใช่ค่ะ
เรามาถามกันนิดนึง
สนุกมากค่ะ
นะฮะสำหรับ Event นี้หาจุด
หนูอยากบอกว่าตอนนี้เสียงเริ่มหายแล้วค่ะเกิดจาก
กรี๊ดหนักมาก
กรี๊ดในนั้นหนักมากเลยค่ะ
เฮ้ยมันว่ะมันเอาจริงนะมัน
สนุกมากค่ะพี่จินนี่คุ้มมากๆเลยค่ะ
ใครไม่มามาลองนะเว้ย
จริงค่ะอยากให้ทุกคนได้มาค่ะ
คือมันยังมีบางจุดที่เป็นเขาเรียกว่ากิมมิคนะฮะบางอย่างที่อยู่บริเวณด้านในก็เรียกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้เพื่อนๆเนี่ยได้มาค้นหากัน
ค่ะ
นะครับจริงๆภารกิจเนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนี้นะ
ค่ะ
อันนี้ที่เราเข้ากันมานี่เรียกว่า
เซิร์ฟค่ะเบื้องต้นค่ะใช่ค่ะ
มัน ใช่มาเป็นเซิร์ฟเฉยๆ นะฮะเพื่อนๆสามารถมาผจญภัยกันได้ในนี้นะครับผม
สนุกมากเลยอ่ะพี่จินนี่แบบว่าในทุกๆช็อตเนี่ยแบบ jump scare เยอะมากแต่ว่าแต่ละจุดเนี่ยคือเราแบบคาดเดาไม่ได้เลยค่ะพี่จินนี่คะว่าเฮ้ยจะมีผีโผล่มาตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่จินนี่
ใช่ คือ
สนุกมากค่ะ
ผีนี่คือแบบ
ค่ะ
ไม่หลุดเลยอะ
ใช่ค่ะ
คือทุกคนครับด้วยความที่แบบว่าปกติเนี่ยเขาต้อง
Energy ดีมากเลยค่ะ
ใช่ ปกติก็ต้องมีแบบหลุดบ้าง
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ไม่หลุดเลยนะ
สุดยอดมากคุ้มแบบคุ้มมากค่ะ
ผีก็โหด นะฮะ
อูตอนนี้คนเข้ามา
อันนี้คือห้างซีคอนสแควร์นะครับทุกคนเราจะให้ดูนะฮะจุดต่างๆแล้วก็ตรงจุดนี้เป็นจุดที่อยู่กลางห้าง
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับซีคอนสแควร์ซึ่งเพื่อนๆที่สนใจนะก็สามารถมาซื้อ ticket นะฮะอันนี้เรียกว่าเวทีศรีนครินทร์นะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่มีเด็กๆให้ความสนใจกันเยอะแยะเลย
คุ้มมากๆใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็เราก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้นะครับ
199
โคตรเหมือนนะ
เหมือนมากเลยอะค่ะ
หรือเรียกว่า
ชอบ energy พี่มากเลยใช่ค่ะ
ใช่เลยอ่ะ โอ้
อุ๊ย
กลัวจริง
กลัวจริงกลัวจริงค่ะ
ตีตั๋วกันยังครับตีตั๋วกันยัง
นี่แล้วค่ะ
น่ากลัวน่ากลัวมากน่ากลัวมาก
เข้ากันไปหรือยังคะหรือว่าอ๋อ
ยังเลยครับ
รอบต่อไปอุ้ย
บอกไว้ก่อนไม่ธรรมดา
บอกไว้ก่อนว่าสนุกแน่ค่ะ
นะฮะ แล้วทุกคนจะต้องกลับไปเล่าให้เพื่อนๆฟัง
ใช่ใช่ค่ะ
ขอให้โชคดีครับขอให้โชคดี
ใช่ค่ะ
โอ้ขอบคุณโอ้ยรู้จักด้วย
อุ้ย FC ด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ
FC ด้วยนะครับ FC ด้วย
น้อง FC พี่เจนนี่ด้วย
ขอให้อยู่รอดออกมาได้ครบ32นะครับ
เตรียมปืนไว้10กระบอกเลยค่ะน้องแบบอย่างนี้เลยค่ะ <laughs> มีของขายเยอะมากเลยนะคะพี่เจนนี่ไม่ว่าจะเป็นของกินหรือว่าเกี่ยวกับเสื้อผ้านี่รอบๆตรงบูธเลยค่ะ
ครับผมก็
ฉากนี้พี่เจนนี่โอ้โหสนุกสุดๆมากเลยค่ะถ้าใครนี่เสียเงินเข้าไป199นะคะคือภาพเนี่ยเหมือนเราได้ไปอยู่ในเกมแบบในโลกจำลองเลยค่ะพี่เจนนี่คะ
ครับ พี่ว่ามันก็ น่ากลัวจริงๆ
น่ากลัวจริงค่ะใช่ค่ะ
แล้วเรามาเดินดูรอบงานกันสักนิดหนึ่งครับน้องลาด้านะ
ค่ะ
ครับก็ภายในตัวงานเนี่ยก็จะมีนี่ฮะเป็นร้านต่างๆนะเนี่ยสำหรับการให้บริการนะครับแล้วก็จะมีร้านบอร์ดเกมด้วยน้องลาด้า
ค่ะ โอ้ยมีการ โอ้โห
นี่ฮะเป็นบอร์ดเกมนะครับน้องลาด้าเคยเล่นบอร์ดเกมไหม
โหครบเลยค่ะเคยเล่นเป็นพวก UNO ค่ะชอบเล่น UNO ใช่ค่ะ
อูโน่นะ
แต่ว่าอันอื่นดาด้าไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
เนี่ยก็เรียกว่าเป็นเกมที่
มีเกมผีด้วยผีถ้วยแก้วพี่จินนี่คะ
นิยม ใช่ใช่ใช่นี่
โอ้ราคาดีมาก
ผีถ้วยแก้ว
โอ้โหถ้าใครที่มีเพื่อนๆนะคะจับกลุ่มกันมาเนี่ยซื้อไปเล่นเนี่ยคุ้มแน่นอนเลยค่ะพี่จินนี่ใช่ค่ะ
ใช่นะฮะใครมีสัมภาระมาต้องบอกก่อนว่าทางงานเนี่ยก็มีล็อกเกอร์ให้สามารถมาเก็บล็อกไว้ตรงนี้ได้คือหลังจากที่เราไปตีตั๋วแล้วอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็คือเก็บฟรีนะครับแต่ถ้าทำกุญแจหายเมื่อไหร่นี่ฮะทำกุญแจหายเสียตังค์แต่จริงๆเขาให้ฟรีนะฮะ
100 บาท ค่ะ จะเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ 11 โมงถึง 3 ทุ่ม แล้วก็ถ้าใครที่สะดวกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็เปิดตั้งแต่ 10 โมงครึ่งเลยถึง 3 ทุ่มค่ะอยากจะบอกว่างานที่นี่นะคะ จัดยาวถึงวันที่ 6 กรกฎาคมเลยค่ะ ถ้าสนใจคือมาเล่น 199 บาท อยากบอกว่าคุ้มจริงๆค่ะพี่จินนี่คะคุ้มมากสนุกมาก
คุ้มมากคุ้มมาก คือคลิปที่เราออกไปมันยังมีอีกหลายจุดที่
ค่ะ ค่ะ
เราไม่บอกแล้วกันขออุบไว้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นภารกิจแล้วก็เป็นจุดที่คุณไม่ได้ผ่านกันง่ายๆนะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ จริงๆค่ะพี่จินนี่
แต่ละ mission เนี่ยคุณต้องหาตั้งแต่ item
ค่ะ
ก็คือปืน
ปืน
เขาไม่แจกให้นะเว้ยต้องไปหาเอาเองข้างในอ่ะ
เหมือนแบบหนูลงไปอยู่ในเกมจริงๆเลยค่ะพี่จินนี่ค่ะ
แล้วถ้าเราหาปืนไม่ได้อ่ะแล้วตอนนั้นภารกิจมันต้องไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
มันก็เข้ากับเราไม่มีปืนป้องกันตัว
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เรียกว่าจำลองเป็นแบบ real ซึ่งคุณจะหาไม่ได้จากเกมที่คุณเล่นในคอมพิวเตอร์นะ
ค่ะ ค่ะ
เกมที่คุณเล่นในจอทีวีหรือมือถือเนี่ย
ใช่อันนี้แบบมาสัมผัสตัวเราจริงๆเลยอะค่ะ
อันนี้ เป็นตัวเราจริงๆ
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนได้มานะครับ
ใช่คุ้มมากๆเลยค่ะพี่จินนี่ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถมาที่นี่ได้เลยเรียกว่าเป็นการมายิงปืนเลเซอร์ในฝูงของผีคลั่งดาด้าอยากจะบอกว่าพี่ๆเขาแต่งตัวได้เสมือนจริงมากๆเลยชอบมากเลยค่ะพี่จินนี่คะ
ที่เสมือนจริงยังไม่เท่าไหร่
ค่ะ
Character ของแต่ละตัว
ค่ะ
ไม่หลุด
จริงจริงค่ะ
คือจริงจังนะทุกคนคืออันนี้คือเข้ามาต้องบอกว่าเขาถึงขั้นต้องบอกเลยว่าเนี่ยฮะไม่เหมาะกับคนที่เป็นโรคประจำตัว
คนที่เป็นโรคหัวใจ
ใช่ครับเพราะว่าอันนี้คือสนุกจริง
ใช่ค่ะโรคประจำโอ
แล้วก็ตื่นเต้นจริงๆนะ
้ ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ตื่นเต้นจริงๆเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทุกคนพลาด
จริงค่ะ
สำหรับงานนี้นะที่ซีคอนสแควร์ผมกับน้องดาด้าก็ขอตัวลาไปก่อน
ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
เราจะมี Event อะไรที่จะไปกันก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ฝากติดตามด้วยค่ะ
ไปละ ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ